ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศ สี่สิบสาม ปลายทางสุราษฎร์ธานีนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่สองครับ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขับรถจอดเทียบชานชาลาชานที่สองขับรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบสาม เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสุราษฎร์ธานีผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขับรถได้ในชานชาลาที่สองนะครับ ขับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายใต้ขบวนที่ สี่สิบสาม ปลายทางสุราษฎร์ธานีจอดเทียบแล้วชานชาลาที่สองครับ Attention please, the train on platform number two, the, the special express train train number forty to Surat Thani. Passenger with to travel by this train, please board the train platform number two. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อก่อนที่ผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ชานสี่เป็น สามสี่สอง นะฮะ แก่งคอยกรุงเทพนะครับ อ่า ด่วนพิเศษ สี่สาม ได้เวลาออกแล้วนะฮะ เหมือนตู้ท้ายล้อจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ล้อดุ่มล้อดุ่ม